คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ วันนี้ก็อยู่อัพแปะนะครับหรือว่าเกม Caishen Wins นั่นเองนะครับทุกคนนะ วันนี้ก็มีทุนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ได้มาทำคำขออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่แค่แบบเอออยากมาลองนอกเวลานั่นเองนะครับ ผมไม่ได้เล่นในเวลามนุษย์ไทม์นะ คือรอบนี้มาจัดนอกเวลามนุษย์ไทม์ดูนะครับว่าเออ จะรอดหรือไม่รอดนะครับทุกคนก่อนเข้าเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไปเราไป ลุยกันเลยดีกว่านะครับอาแปะ ลูกรักนะครับ หรือว่าจะไม่รักไปดู อ่ะโอเคครับทุกคนก็มาอยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับ ทุนสามพันนะครับ แล้วก็จะเริ่ม bet กันที่เท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยไปเลยไหม ว่าไงครับทุกคน กล้าป่ะล่ะ bet หนึ่งร้อยอ่ะ ไม่ผมผมถามตัวเองนะว่ากล้าไหม bet หนึ่งร้อยนะครับเออ ทุนสามพันนะไปอะไรกันนะครับก็ถือว่ามาเล่นดูนะครับพอดีว่างนะครับ ก็ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับตอนนี้ผมไม่ ไม่ได้เล่นในเวลาช่วงของ Bonus Time นะครับมาเล่นนอกเวลา Bonus Time เองนะ ก็มาดูครับว่า มันจะแตกให้เราไหมนะครับนอกเวลาคือจะบอกว่ามันมีมันมีสิทธิ์แตกนะครับและก็มีสิทธิ์ที่จะไม่แตกเหมือนกัน เข้าใจนะเออเพราะว่า เกมแบบนี้ครับทุกคนมันมีได้แล้วก็มีเสียนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะได้เสมอไปหรือว่าจะเสียเสมอไปนะครับมันมีได้แล้วก็มีเสียนะ ก็ดูไปครับเรื่อยๆครับทุกคน bet หนึ่งร้อยเอง <laughs> bet หนึ่งร้อยเองซ่าไงอยากเล่น นอกเวลา มีลุ้นนะครับเนี่ย มีลุ้นนะ ว่าไง ว่าไง โอ้มาให้เสียวนะครับมาให้เสียวหยอกหยอกเล่นเล่น ไม่เป็นไรไม้เสียก็ไม่เป็นไร ไปกันต่อสิครับ อ่ะนะครับผมก็มีกลุ่มนะครับทุกคนก็คือกลุ่ม Bonus Time นั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ อยากเข้ากลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ กลุ่ม Bonus Time นะครับก็เป็นกลุ่มเนี่ยพูดคุยแจ้งเตือนเกมนะครับ ก็ เข้ากลุ่มนะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ ฮะ เงียบเลยเว้ยคือจะบอกว่า เปอร์เซ็นต์นะครับที่เราเล่นในเวลาช่วงของวันไทม์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะแตกนะครับก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ เออ เพราะส่วนมากปกติแล้วก็จะเล่นในช่วงของเวลาวันไทม์นะครับก็จะมีบ้างนะครับที่เล่นนอกเวลานะครับก็มีแตกนะครับแล้วก็มีเสียเหมือนกันนะก็ อยู่ที่ช่วงเวลานะครับ อยู่ที่ดวงของเราด้วยก็ว่าได้นะครับเออ <laughs> อ่าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะเรามาเล่นนะครับทุกคน เราเล่นแรกๆเปิดปุ๊บมันไม่ค่อยจ่ายมันเสียแสดงว่าวันนั้นอ่ะเราไม่ควรจะเล่นแล้วแหละเออเออถูกไหม ถามว่าเรามาแล้วแบบเฮ้ยเปิดเลิกมันดีเว้ย ก็ไม่แน่ทุกคน แต่งให้แจกให้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นดวงดีๆของเราก็ได้ไงเออ แต่ตอนนี้จะหมดแล้วนะ สามพัน ผม เต็มแผงไว้ก่อนไป อือสี่ร้อยไป เออไหลไป อือ ก็โทษใครไม่ได้นะทุกคนหาว่าหมดหาว่าเสียนะไม่ต้องโทษใครเลยโทษตัวเองล้วนๆเลยนะครับเนี่ยอยากเล่นนัก ไม่ใช่อะไรทุกคนคือบางที เวลาวันทามมาบางทีผมก็แบบไม่ได้ว่างไงครับเออก็ไม่ได้เวลาจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ยอือสี่ร้อยไปสิบไปประทัด ก็เราผมว่างตอนนี้ก็มาจัดตอนนี้ครับนะ <laughs> เพราะคนเรามันมีเวลาว่างไม่เหมือนกันสักหน่อยนะ ก็มีภาระภารกิจของตัวเองที่ต้องทำครับ หนึ่ง หมดแล้วอ่ะ ไม่คือไอ้นี่ผมทำใจไว้แล้วคนถามว่าหมดก็หมดนะครับผมทำใจไว้แล้วจริงๆไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก เฮอะไรมาเออ แต่ขอเข้า scatter ก็เราก็นะ bet หนึ่งร้อยเนี่ย <coughs> เคยมีครับท่านผู้ชมให้ขอให้เล่น bet หนึ่งร้อยนะครับผมจำไม่ผิดว่าทำยัง จำไม่ได้ทุกคนทำไปแล้วยัง เพราะถามว่ายังไม่ทำดีก็ดูคลิปนี้นะครับ <laughs> ฮะ ถามว่าผมยังไม่ได้ทำก็ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ <laughs> แต่ก็มีนะครับที่แบบโหให้เล่น bet สี่ร้อยคือ bet สูงสุดนะครับ bet สี่ร้อยนะ คือ ได้เดี๋ยววันไหนให้มีทุนหนาๆหน่อยจัดให้ดูนะแต่หากว่าเป็นไม่ได้ก็ ส่งทุนมาให้ผมด้วยก็ดีนะครับ <laughs> นะ เออ bet สี่ร้อยให้คูณยี่สิบ ยี่สิบคูณยี่สิบบ้าไปแล้วเหรอ แหม bet สี่ร้อยแปดคูณแปดผมก็โอ้ยโอเคนะ อย่างน้อยไม่ได้คืนอ่ะเอาว่ายี่สิบคูณยี่สิบตกหลุมดำนี่คือเสียเลยไม่มีอะไรเลยนะครับ เฮ้ยสี่ร้อย หมดแล้ว มันยื้อทุกคนมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ <laughs> เอาจริงอ่ะแปะ เอาให้หมดเลยเอาไปเลย <laughs> สุดท้ายก็หนึ่งร้อยแล้ว หนึ่งร้อยสุดท้าย เอา จบครับหมดไม่เหลือเลย <laughs> สิบ สิบหกบาท แล้วก็ <laughs> หกบาทอ่ะห้าบาทไป อือสี่สิบเก้าบาทแหม ทำไมมันไม่แตกตอนแบตหนึ่งร้อยวะเมื่อกี้อะ เฮ้ยมันฟื้นเว้ย มาเอ ทองแดงๆไปสิครับกับปลาทองไปอืออังเปาแถวเล็ก คนทำไมมันไม่แตกตอนที่อยู่แบตหนึ่งร้อยวะแบบเนี้ย ไปเพิ่มแบตหนึ่งร้อยไป บอกไปแล้วมาเล่นแบตหนึ่งร้อยไง ไป ประทัดมา ต่อด้วยจริงจับจริงไป เจ ไอ เค ไปครับ สิบไหลไป โอ้เฮ้ยทุกคนขึ้นว่าสี่ร้อยว่ะ <laughs> เอ้ยมันยื้อครับมันยื้อ นะครับ ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับ ให้มันดูความสะใจความ ความโง่ของผมนะ <laughs> แม่เล่น สามพัน หมด ไปใช้สอนให้เล่นแบตหนึ่งร้อย <laughs> นะทุกคนมันมีได้มีเสียก็อย่างที่บอกไปนะครับ อยากจะเล่นเกมแบบนี้ก็ทำใจนะครับ เอาให้หมดทุกคนเบ็ดสี่บาท ดูมันจะยื้อไม่ยื้อแล้ว <laughs> เอาโอเคครับทุกคนนะก็ สามพัน หมดเที่ยงเหลืออยู่เก้าสิบสตังค์ <laughs> เอาผมผมอ่าก็คือไม่เป็นไรผมทำใจมาแล้วแหละเพราะว่ามาเล่นในช่วงของเวลานอก bonus time ด้วยแหละครับทุกคนมันก็อย่างที่บอกไปมันมีได้มีเสียนะครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้นะครับหาว่าสมน้ำหน้าหรือว่าอะไรผมด่าเออด่ามาได้เลยนะ <laughs> นะครับสมน้ำหน้าผมก็ช่วยกันกด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะเออ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย